สวัสดีครับมิตรสหายสายสองล้อทุกท่าน พบกับผมน้ำมอมพอดแคสต์ MOTOBIKE SOLO THAILAND ทางช่อง YouTube นะครับผมก็เริ่มเปิดฤดูฤดูกาลกันแล้วนะครับสำหรับรายการระดับโลกสังเวียนระดับโลกครับผมรายการ MotoGP นะครับเริ่มเสาร์อาทิตย์นี้แหละครับผมที่ประเทศกาตาร์เป็นสนามหนึ่งนะครับผมรักใครชอบทีมไหนก็เชียร์กันตามแต่ที่ท่านชื่นชอบกันนะครับผมควบคู่วันนี้ยังมีอีกรายการหนึ่งที่น่าสนใจนะครับผมที่ถือเป็นบันไดก้าวสู่สังเวียนโลก MotoGP นะครับผมคือรายการแข่งของเอเชีย Talent Cup นะครับผมภายใต้ชื่อรายการคือ อิเดมิตสึ เอเชีย Talent Cup นะครับผมเป็นเสมือนรายการ sport race ด้วยรายการนี้เริ่มการแข่งมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ นะครับโดยนักแข่งที่ลงรายการนี้จะมีอายุระหว่าง สิบสามถึงสิบเจ็ด ปี และเป็นนักแข่งในโซนเอเชียและโอเชียเนียเท่านั้นนะครับโดยทางผู้จัดรายการนี้ก็คือดอน่ามันเสมือนเป็นสรรหานักแข่งหน้าใหม่ไว้ประดับ วงการเพื่อก้าวไปสู่สังเวียนรบในรุ่นในรายการของ MotoGP ต่อๆไปนะครับผมและที่ผ่านมาก็สามารถสร้างขุนศึกหน้าใหม่ๆให้ก้าวสู่สังเวียนรบ MotoGP หลายๆคนรวมทั้งก้องสมเกียรติจันทาด้วยเช่นกันก่อนที่จะเข้าสู่สังเวียนรบ MotoGP อย่างเต็มตัวโดยปีนี้ก้องเข้าแตะแข่งเข้าร่วมการแข่งขัน โมโต ทู เป็นปีที่สี่แล้วนะครับก้องเองก็มีการพัฒนามาตลอดเพิ่มชั่วโมงบินให้กันให้ตัวเองมาตลอดแล้วครับผมในการขี่รุ่น โมโต ทู มี buddy จากทีมเดียวกันนะครับผมและก็ผ่านศึกรายการเอเชียทาเลนต์มารุ่นเดียวกันนะครับคือไออากุระนะครับนักบิดเลือดซามูไรนั่นเองสำหรับก้องเองนั้นได้รับการยอมรับจากผู้จัดเองว่านักแข่งไทยคนนี้ถือว่าไม่ธรรมดามีพัฒนาการฝีไม้ลายมือมาตลอดเวลานะครับผมอย่างไรก็ตามสำหรับรายการ อิเดมิตสึ เอเชีย ทาเลนต์ สองพันยี่สิบสอง ปีนี้มีขุนศึกผู้กล้าจากหลายประเทศแล้วครับที่รวมศึกกัน เจ็ด ประเทศเช่นไทย ญี่ปุ่น ออสเตรเลีย เวียดนาม มาเลเซีย อินเดีย อินโดนีเซีย เป็นต้นนะครับมีทั้งหมดมีนักแข่งในรุ่นนี้ทั้งหมด ยี่สิบ คนนะครับผมในจำนวนดังกล่าวมีนักแข่งไทยที่ร่วมรายการนี้ สาม คนคือหมายเลขเก้าธนกรหลักหารนะครับผมหมายเลขสิบเอ็ดธนัทละอองเปลวและหมายเลขยี่สิบจักรีพัฒน์พุทธพุทธิสารนะครับผมซึ่งเด็กเยาวชนเหล่านี้ล้วนผ่านหลักสูตรของ Honda Academy ในบ้านเรามาแล้วทุกคนนะครับก่อนที่จะผ่านการคัดเลือกสู่ อิเดมิตสึ เอเชีย ทาเลนต์ คัพนะครับผมโดยหมายเลขเก้าธนกรหลักหารเนี่ยถือเป็นรุ่นแรกของอ่า Honda Academy นะครับผมส่วนรุ่นสองก็หมายเลขสิบเอ็ดหมายเลขยี่สิบนะครับผมธนัทละอองปลิวและจักรีพัฒน์พุทธิสารนะครับผมที่ล้วนผ่านรายการ Honda Academy มาทางนั้นนะครับผมสำหรับรถที่ใช้แข่งนั้นเป็นรถตราปีกนก Honda นะครับผมคือรุ่น NSF สองร้อยห้าสิบ อาร์ เป็นรถที่ใช้ในได้หลายแบรนด์นะครับในรายการ ซี อี วี นะครับและก็อีกรุ่นหนึ่งคือรายการ Rookie นะครับผมก็ใช้เป็นใช้รถของ เค ที เอ็ม ที่รายการที่ก้องลงแข่งนะครับผมตอนนี้ก้องบวชอยู่เป็นภาคก้องอะครับขอโทษด้วยครับโดยทั้งหมดเป็นรุ่นเดียวกันนะครับรถที่ใช้แต่ต่างกันที่รายการที่ลงแข่งเท่านั้นก็ถือว่าเป็นไดเป็นบันไดคนละขั้นเลยก็ว่าได้ครับผมแต่ก็ใช้รถ เอ็น เอฟ สองร้อยสิบ อาร์ นะครับที่นักแข่ง Honda ใช้รวมทั้ง Asia Talent รุ่นนี้ครับทีนี้มีท่านสนใจมีท่านที่สนใจถามผมว่ารถที่ใช้แข่ง Asia Talent คือ Honda NSF สองร้อยสิบ อาร์ นี้เป็นรถแบบไหนอย่างไรมีขายทั่วไปหรือไม่ นักแข่งพวกนี้แข่งยังไงก็เล่าไปคร่าวๆกันไปแล้วเนาะรถรุ่นนี้ไม่ได้เป็นรถ production ที่ขายทั่วไปนะครับแต่เป็นรถที่ใช้เพื่อการแข่งขันในสนามแข่งเท่านั้นนะครับผมราคาบอกเลยว่าเหยียบครึ่งล้านนะครับต่อคันนะครับและรถรุ่นนี้แหละครับที่ฝ่ายมอเตอร์สปอร์ต Honda มีการสั่งเข้ามาในการ ให้นักแข่งใช้ในการแข่งขัน Thailand Talent Cup นั่นแหละครับผมเป็น เอ็น เอฟ NSF สองร้อยห้าสิบ อาร์ นี่แหละครับผมใช้แข่งรุ่น Thailand Talent นะครับผมส่วนในรุ่น Academy ปฐมบทนั้นก็ใช้ เอ็น เอส เอฟ หนึ่งร้อย ซี ซี นะครับเป็นคนละรุ่นกันที่ใช้ใช้นะครับ เอ็น เอส เอฟ สองร้อยสิบ อาร์ พูดง่ายคือเป็นรถแข่งเท่านั้นไม่ใช่รถตลาดหรือรถขายทั่วไปนะครับผมตัวนี้เป็นเครื่องยนต์สูบเดียวนะครับสี่จังหวะปริมาตรกระบอกสูบก็ สองร้อยสี่สิบเก้าจุดสาม ซีซี ครับ Double Overhead Camshaft ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับน้ำหนักทั้งคันประมาณ แปดสิบสี่ กิโลกรัมนะครับผมทาง มอเตอร์สปอร์ต Honda ก็สั่งมาประมาณ สามสิบ คันนะครับผมสั่งเข้ามาหลายปีให้นักแข่งได้เรียนรู้ได้ขี่แข่งขันกันนะครับผมรถรุ่นนี้เป็นผลิตในญี่ปุ่นทั้งหมดนะครับผมตอนนี้มีที่สั่งมาก็มีของมาเลเซียและของอินของอินโดนีเซียของอินเดียโดยอินโดนีเซียไม่ไม่เน้นการรูปแบบการแข่งขันเหมือนเหมือนบ้านเราในที่ชื่อ Thailand Talent นะครับผมใช้มาฝึกนักแข่งเท่านั้นเองรวมทั้งมาเลครับผมนอกจากนี้ก็มีอินเดียอินเดียนี่มีรายการแข่งของตัวเองนะครับผมโดยโดยก๊อปปี้พูดง่ายๆว่าเป็นเป็นเป็นคล้ายๆกับรายการ Thailand Talent ของบ้านเรานั่นครับผมคือตั้งรายการแข่งขึ้นมานะครับผมเนี่ยฉะนั้นเพื่อให้นักแข่งอินเดียได้ใช้เรียนรู้นะครับผมก็นี่เป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับผมก็เล่าสู่กันฟังเนาะตามที่ท่านถามมาว่ามีนักแข่งไทยลงแข่งยังไงรถไปใช้รถอะไรยังไงไหมอะไรเงี้ยครับผมก็ลองดูสเปคที่ผมแปะไว้ในคลิปนี้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับผมชอบใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับน้ำหมอบนะครับ Motorbike Solo Thailand ก็กระซิบนิดวันนี้กล้องกับ น้องหยกนะครับผมนั้นลงแข่งไม่ได้นะครับผมหยกล้มเมื่อวานเจ็บที่นิ้วมือต้องผ่าตัดนะเอ้ยเจ็บที่หัวไหล่นะครับผมได้รับบาดเจ็บที่หัวไหล่ส่วนกล้องนั้นเจ็บกล้องนั้นเจ็บที่นิ้วมือต้องไปผ่าตัดด่วนนะครับผมก็ส่งแรงใจไปช่วยนะครับผมก็เชียร์นักแข่งไทยด้วยนะครับเอเชียทาเลนต์นะครับผมเหลืออีกสองคนที่ลงห้ำหั่นวันนี้นะครับผมก็คือหมายเลขสิบเอ็ดธนัทละอองปิวนะครับผมแล้วก็หมายเลขยี่สิบจักรีพัฒน์หรือน้องข้าวกล้องนะครับผมก็เชียร์กันเอเชียทาเลนต์นะครับผมดูทางช่อง YouTube เชียร์ใครก็ลุ้นกันตามชอบนะครับผมโมโตทูปีวันนี้กล้องลงแข่งไม่ได้ก็อย่างที่บอกนะครับเออและปีนี้เรามีนักแข่งไทยเข้าไปร่วมกันแข่งขันสังเวียน MotoGP ในรุ่น โมโตทู อีกอีกคนนะครับผมที่ใช้รถของค่ายส้อมเสียงยามาฮ่านะครับผมคือเคมินคูโบนะครับผมขับรถหมายเลขแปดสิบเอ็ดนะครับลงแข่งโมโตทูนะครับผมก็ติดตามให้กำลังใจนะครับผมชอบนักแข่งไทยเชียร์นักแข่งไทยนะครับผมส่วนนักแข่งอื่นนะใครชอบทีมไหนยังไงก็เชียร์ว่ากันไปนะครับผมตามอิสระครับผมแล้วก็อย่าลืมเชียร์คนไทยเชียร์นักแข่งไทยด้วยเด้อพี่น้องและอย่าลืมให้กำลังใจผมด้วยเด้อชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับวันนี้อีกไม่กี่นาทีแล้วครับไม่กี่ชั่วโมงแล้วครับจะเริ่มแล้วครับเอเชียทาเลนต์ก่อนนะครับผมขอบคุณครับผมสวัสดีครับ